ประเทศไทยยังเลือกไม่ได้เหมือนในสหรัฐอเมริกาเอายี่ห้อไหนก็ได้บางคนโอ้ยเลือกยี่ห้อไหนก็ได้ นะครับในสหรัฐอเมริกาไทยก็ต้องทำได้บ้างจะเลือกแบบนั้น เรียนให้ทราบฮะไทยไม่ได้เป็นผู้ผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้เรากำลังผลิตเองนะครับของเอสตราเซเนกานะครับแล้วก็ประมาณเดือนมิถุนายนนะเราจะทำการส่งมอบได้ตอนนี้เพิ่งได้รับ ว่าได้รับการรับรองนะครับว่าโรงงานของไทยสยามไบโอไซเอนซ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับสามารถผลิตได้ละ แล้วก็จะเป็นศูนย์กลางของเอเชียนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า มีความจำเป็นไหมมีความจำเป็น นะครับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเป็นวัคซีนที่สหรัฐอเมริกาคิด คิดค้นขึ้นมานะครับตั้งแต่ต้นเลย นะครับก่อนเจ้าอื่นๆเลยแต่ว่ามาปล่อยทีหลังแล้วก็ฉีดเพียงเข็มเดียวเจ้าอื่นนะครับยังฉีดสองเข็ม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมจิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเรื่องราวของการต่างประเทศน่าจับตามองฮะทั่วโลกมีปรากฏการณ์มากมายโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็สงคราม นะครับที่กำลังเกิดขึ้นหลังจาก ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยืนสหรัฐยืนยันชัดเจนนะครับว่าหนุนหลังอิสราเอลในการก่อเหตุปะทะในปาเลสไตน์ส่งทูตวอนสองฝ่ายสงบศึก นะครับ สหรัฐอเมริกาส่งทูตนะครับระดับสูงรายหนึ่งไปเรียกร้องขอความสงบจากอิสราเอลและปาเลสไตน์ นะครับหลังสองฝ่ายเปิดศึกปะทะกันอย่างรุนแรงที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา มีคนเสียชีวิตจำนวนมากแต่ขณะเดียวกันก็แสดงท่าทียืนหยัดเคียงข้างรัฐยิวประณามการยิงจรวดของพวกฮามาสนะครับซึ่งหลักเหล่านี้สังเกตให้ดีฮะ จะมีประเทศตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามาทำการเกี่ยวข้องทุกครั้งไปในตะวันออกกลางในขณะที่สหรัฐอเมริกาพบลิ่มเลือดอุดตันหลังฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเพิ่มเป็น ยี่สิบแปด เคสแต่ย้ำประโยชน์มากกว่าความเสี่ยง ศูนย์ ควบคุมและป้องกันโรคแห่ง ชาตินะครับสหรัฐอเมริกา ซี ดี ซี นะครับบอกว่าพบเคสลิ่มเลือดอุดตันที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นในคนหมู่มากในประชาชนที่รับวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมองว่ามีความเป็นไปได้ที่มันจะมีความเกี่ยวข้องกันนะครับจึงเป็นการแพ้นะครับจากอาการฉีดวัคซีน ในขณะที่วัคซีนได้ผลนะอัตราผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับลดลงกว่าครึ่งในอังกฤษ อัตราผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ในอังกฤษนะครับลดลงกว่าครึ่งนับตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับผลจากการแจกจ่ายวัคซีนที่รวดเร็วอย่างไรก็ตาม นะครับตัวกลายพันธุ์ยังคงเป็นภัยคุกคามนะครับจากผล การค้นพบใหม่ที่แพร่ระบาดนะครับ บอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับไฟเขียวให้กลับมาโอดโอบกอดกันเสิร์ฟเครื่องดื่มภายในผับตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปหลังจากที่บังคับใช้มาตรการเข้มมาหลายเดือนในขณะที่เขาวางกรอบสำหรับขั้นตอนต่อไปในการผ่อนปรนข้อจำกัดการล็อกดาวน์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่อังกฤษก็เริ่มดีขึ้นนะการต่อสู้ของอังกฤษใช้วิธีการ ภาคปฏิบัติการเชิงการบริหารคือการล็อกดาวน์ควบคู่นะกับการฉีดวัคซีน ออสเตรเลียนะครับรุกจีบโมเดอร์นาตั้งโรงงานผลิต เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในประเทศ รัฐบาลของออสเตรเลียอยู่ระหว่างการเจรจากับบริษัทโมเดอร์นาอิงค์นะครับของสหรัฐอเมริกาเพื่อเปิดโรงงานผลิตวัคซีนขึ้นในประเทศเพียงหนึ่งวันหลังจากที่มีการทำการสั่งซื้อวัคซีนโมเดอร์นาทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านโดส กำหนดส่งมอบภายในปี สองพันยี่สิบสอง โมเดอร์นาได้มีการแถลงว่าจะส่งมอบวัคซีนที่ถูกพัฒนาเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ดั้งเดิมจาก สิบ ล้านโดสให้แก่ออสเตรเลียภายในปีนี้ นะครับและจะส่งมอบวัคซีนรุ่นใหม่สำหรับการกระตุ้นนะครับอีก สิบห้า ล้านโดสนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่ง มีการค้นพบนะครับวัคซีนตัวใหม่ นะครับของจีนนะซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้ดีกว่าเดิม ในขณะที่แพร่คลิปช็อกเจ้าที่ของโรงพยาบาลอินเดียโยนศพเหยื่อลงในแม่น้ำ นะครับ สื่ออินเดียเผยแพร่คลิปสุดช็อกนะครับพบว่าเป็นภาพเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะฮะในรัฐพิหารประเทศอินเดียกำลังช่วยกันนำศพเหยื่อโควิด สิบเก้า นะครับโยนลงไปในแม่น้ำ นะครับ ก่อข้อสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในต้นตอของการพบศพร่างไร้วิญญาณจำนวนมากลอยติดริมตลิ่งแม่น้ำคงคาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาด โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ซึ่งอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กำลังเป็นเรื่องอื้อฉาวในสื่อสังคมออนไลน์ได้แก่กรณีรถฉุกเฉินของรัฐบาลนะครับรัฐ พิหารถูก ไปขนทรายในช่วงเวลาที่อินเดียกำลังขาดแคลนรถฉุกเฉินอย่างหนักรถฉุกเฉินได้รับการสนับสนุนจากโครงการนะครับหรือโครงการพัฒนาชนบทของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ถูกนำไปใช้ใน ทิศทางที่ผิดนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่ไต้หวันก็ส่อวุ่นนะครับยกระดับคุมเข้มป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับพุ่งวันเดียว สิบหก คนนะครับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ หลายเมืองในไต้หวันนะครับสั่งเพิ่มมาตรการนะครับคุมเข้มในที่สาธารณะได้แก่โรงยิมห้องสมุดหลังมีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบหก คนนับเป็นสถิติรายวันที่มากที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะสำหรับไต้หวันที่กลับมามีการแพร่ระบาดอีกครั้ง ในอิสราเอลนะครับ ปรากฏว่าคลั่งลากคนอาหรับลงนรกลุมกระทืบนะครับออกอากาศสดทางสถานีโทรทัศน์ ภาพสุดช็อกฮะเมื่อปรากฏว่าฝ่ายขวาจัดอิสราเอลลากชายคนหนึ่งซึ่งเชื่อว่าเป็นชาวอาหรับ นะครับลงจากรถจัดการลุมยำนะครับอย่างไม่ปราณีนะครับใกล้กับเทลอาวีฟเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ ในเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นท่ามกลางการปะทะรอบใหม่ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ที่มีสหรัฐอเมริกานั้นอยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนการก่อสงครามครั้งนี้ ในขณะที่สสมารีโดนไล่ออกนะครับรัฐสภาอีกครั้งหลังเต้นฮากานะครับประท้วงโดนปิดใหม่สสชาวเมารีคนหนึ่งถูกไล่ออกจากสภานิวซีแลนด์เป็นครั้งที่สองในปีนี้หลังจากที่ลุกขึ้นเต้นฮากาเพื่อประท้วงที่ตนเองถูกปิดไมค์ระหว่างกำลังมีการอภิปรายในประเด็นนะครับ เรื่องของสิทธิ ชนพื้นเมืองซึ่งก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น เทสลานะฮะ งดรับบิตคอยน์นะครับซื้อ รถยนต์อ้างผลกระทบสิ่งแวดล้อมคราวนี้ทำให้หุ้นของ บิตคอยน์นั้นร่วงเลยทีเดียวนะครับ ลีออน มัสนะฮะประธานบริหารของ Tesla Incorporated นะครับประกาศผ่าน Twitter ว่าจะงดรับเงินสกุลบิตคอยน์ในการซื้อรถยนต์นะครับโดยอ้างความกังวลเรื่องของสิ่งแวดล้อมจากการที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิง นะครับฟอสซิลอย่างมหาศาลในการขุดบิตคอยน์ นะครับถ้อยแถลง นะครับของมาส่งผลทำให้บิตคอยน์ดิ่งต่ำลงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดย Tesla นั้นเพิ่งจะประกาศรับบิตคอยน์ในการซื้อรถยนต์ของบริษัทไม่ถึงสองเดือนก่อนนะครับ ระยะหลังๆมีการวิพากษ์วิจารณ์นักลงทุนของ Tesla บางคนนะรวมถึงนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมนะเกี่ยวกับวิธีการขุดบิตคอยน์ซึ่งต้องใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานของฟอสซิลนะครับอย่างมาก มัสกล่าวผ่าน Twitter บอกว่าตนเห็นว่าข้อกังวลดังกล่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ถ่านหินเป็นการปลดปล่อยมลพิษมากกว่า เชื้อเพลิงชนิดใด นะครับเทสลาก็มีการแถลงในเดือนกุมภาพันธ์ว่านะครับบริษัทได้กว้านซื้อบิตคอยน์ไว้มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐก่อนที่จะเริ่มชำระค่ารถยนต์ ผ่านบิตคอยน์ในเดือนมีนาคมซึ่งมีผลทำให้มูลค่าบิตคอยน์เนี่ยสูงขึ้นราวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเทสลายังคงถือบิตคอยน์ต่อไป และจะกลับมาใช้เงินสกุลคริปโตสกุลนี้อีกครั้งนะครับหลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนวิธีการขุดให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับบิตคอยน์ถูกสร้างขึ้นโดยทางสมาทางคอมพิวเตอร์นะครับแรงสูงนะครับแข่งขันกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆนะครับเพื่อแก้โจทย์ทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนซึ่งปัจจุบันกระบวนการที่ต้องใช้พลังงานมากเช่นนี้ยังต้องพึ่งไฟฟ้าผลิตจากเชื้อเพลิงนะครับฟอสซิลเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะถ่านหินนะครับตามข้อมูลล่าสุดของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับและทบวงมหาปรวงพลังงานระหว่างประเทศการขุดเหมืองบิตคอยน์ในปัจจุบันใช้พลังงานไฟฟ้า ต่อปีเทียบกับ ปริมาณไฟฟ้านะครับที่ เนเธอร์แลนด์ในปี สองพันสิบเก้า นะครับในขณะที่หัวหน้าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาก็มีการไปเยือนนะครับเขต บี เอ็ม แซด ใกล้พรมแดนของเกาหลี นะครับรอยเตอร์รายงานว่าผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาตินะครับเดินหน้าเยือนเขตปลอดทหาร ดี เอ็ม แซด นะครับ ใกล้พรมแดนเกาหลีหลังเดินทางเยือนเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการนะครับรอยเตอร์รายงานว่าการเดินทางเยือนเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการนะครับของอัฟลินเฮนนะครับผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา เกิดขึ้นหนึ่งสัปดาห์นะครับที่จะเกิดการประชุมซัมมิตครั้งแรกระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับกับประธานาธิบดีของเกาหลีใต้มุนเจอึนนะครับที่กรุงวอชิงตันเป็นครั้งแรก ในเชิงงาน วิเคราะห์สถานการณ์ของโลกตอนนี้นะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญนะสหรัฐอเมริกายังมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นอันดับต้นๆนะครับรองลงมาก็เป็นอินเดียตามมาด้วย นะครับบราซิลนะครับสามประเทศนี้ยังคงอยู่ในอันดับต้นๆก็ไล่ลำดับลงมานะครับการแก้ไขปัญหาตอนนี้ของอังกฤษนะครับหลังจากที่อยู่กลุ่มในสิบของประเทศที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นอันดับต้นๆนะครับปรากฏว่าใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการฉีดวัคซีน นะครับการฉีดวัคซีนเป็นวิธีเดียวที่เขาเชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้นะครับซึ่งหลายมลรัฐในสหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จหลายมลรัฐแจกฟรีแต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับก็ปรากฏว่ารัฐโอไฮโอของสหรัฐอเมริกา มีการผุดนะครับ ไอเดียใหญ่ แจกล๊อตเตอรี่วัคซีนนะครับให้แก่คนที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หากถูกรางวัลจะได้หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 31 ล้านบาท สหรัฐอเมริกากำลังทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อให้ประชาชนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เริ่มมาฉีดให้น้อยลงนะครับปรากฏว่าเพื่อให้สหรัฐสามารถประกาศเอกราชจากโควิด สิบเก้า ให้ไทยได้ภายในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ล่าสุดรัฐโอไฮโอผุดนะฮะไอเดีย ล๊อตเตอรี่วัคซีน โดยแจกล๊อตเตอรี่ให้แก่คนที่มาฉีดวัคซีนทุกคนที่มี ประกาศถูกล๊อตเตอรี่สัปดาห์ละ ห้า คนรางวัลใหญ่คือเงินสดๆคนละ หนึ่ง ล้านหรือกว่า 31 ล้านบาท นะครับผู้ว่ารัฐโอไฮโอแถลงว่าเพียงคุณเป็นผู้ใหญ่ ที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมารับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกนะครับก็จะมีสิทธิ์ถูกรางวัลล๊อตเตอรี่วัคซีนโดยจะนะครับ ประกาศผู้ถูกลอตเตอรี่นะครับวัคซีน ห้า คนแรกนะครับในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี่จะเป็นชุดแรกนะครับส่วนผู้อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาฉีดวัคซีนจะรับแจกลอตเตอรี่ด้วยเช่นกันแต่รางวัลจะไม่ใช่ หนึ่ง ล้านหากจะเป็นทุนการศึกษาจะให้เรียนฟรีจบ สี่ ปีสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆในรัฐโอไฮโอ นะครับ Device นะครับซึ่งเปิดเผยว่ารางวัลของลอตเตอรี่วัคซีนนี้ได้มาจากกองทุนต้านโควิด สิบเก้า ของรัฐโอไฮโอที่มาจากรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกา สัปดาห์ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเพิ่งทำสัญญา Uber และก็ Lyft นะครับจูกับบริษัทนะครับบริหารรถแท็กซี่นะครับผ่านแอปพลิเคชันรายใหญ่เพื่อให้ชาวอเมริกันได้ใช้บริการนั่งรถฟรีไปฉีดวัคซีน สหรัฐอเมริกา เป็นผู้นำโลกในการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ให้แก่ชาวอเมริกันนะตอนนี้ก็ฉีดไปแล้ว ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณครึ่งหนึ่งของประชากรวัยผู้ใหญ่ นะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนโดยกำหนดจะฉีดวัคซีนครั้งล่าสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรภายในวันที่ สี่ กรกฎาคมซึ่งจะเขาหวังว่าจะเป็นการประกาศเอกราชนะครับวันชาติของสหรัฐอเมริกาเปรียบเสมือนวันประกาศเอกราชจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามผู้มารับวัคซีนในสหรัฐอเมริกาได้ลดจำนวนลงทั่วประเทศ ติดต่อกันหลายสัปดาห์แล้วนะครับเจ้าที่สาธารณสุขระบุว่าสาเหตุเป็นเพราะความลังเลของประชาชนว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ก่อนหน้านี้หลายคนก็ทำนำรางวัลมาล่อ จูงใจให้คนที่ยังลังเลไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งแจกเบียร์นะครับ โดนัทตั๋วชมกีฬาไปจนถึงแจกเงินสดแต่ไอเดียแจกลอตเตอรี่ของโอไฮโอล่าสุดดูเหมือนจะไปไกลที่สุดแล้ว ในเชิงงานสังเคราะห์ปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษและว่าประเทศอื่นๆเนี่ยปัญหาของ ผลข้างเคียงนะครับกำลังส่งผลทำให้ประชาชนในประเทศนั้นเกิดความกังวล ไม่ต่างจากประเทศไทยที่เกิดความกังวลเหมือนกันในประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็มีการให้ผลตอบแทนสำหรับผู้ที่ได้รับผลข้างเคียง จากโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยนะฮะใครไม่ฉีดก็ไปฉีดได้แล้วนะครับแต่ประเทศไทยยังเลือกไม่ได้เหมือนในสหรัฐอเมริกาเอายี่ห้อไหนก็ได้บางคนโอ้ยเลือกยี่ห้อไหนก็ได้ นะครับในสหรัฐอเมริกาไทยก็ต้องทำได้บ้างจะเลือกแบบนั้น เรียนให้ทราบฮะไทยไม่ได้เป็นผู้ผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้เรากำลังผลิตเองนะครับของเอสตราเซเนกานะครับแล้วก็ประมาณเดือนมิถุนายนนะเราจะทำการส่งมอบได้ตอนนี้เพิ่งได้รับ ว่าได้รับการรับรองนะครับว่าโรงงานของไทยสยามไบโอไซเอนซ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับสามารถผลิตได้ละ แล้วก็จะเป็นศูนย์กลางของเอเชียนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า มีความจำเป็นไหมมีความจำเป็น นะครับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเป็นวัคซีนที่สหรัฐอเมริกาคิด คิดค้นขึ้นมานะครับตั้งแต่ต้นเลย นะครับก่อนเจ้าอื่นๆเลยแต่ว่ามาปล่อยทีหลังแล้วก็ฉีดเพียงเข็มเดียวเจ้าอื่นนะครับยังฉีดสองเข็มจีนก็ค้นคิดวัคซีนตัวใหม่ฮะที่ปรากฏว่าดีขึ้นกว่าเดิมมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ไทยนะก็เริ่มเจอ สารสกัดจากกระชายขาวซึ่งก็จะเป็นการหยุดยั้งโควิด สิบเก้า ได้อีกทางหนึ่ง ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับจนถึงขณะนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นบราซิลยังคงหนักอยู่นะครับแต่เขาก็ใช้หลักการต่อสู้ในอินเดียเนี่ย นะครับเขาใช้หลักการต่อสู้ด้วยการล็อกดาวน์นะครับด้วยการเคอร์ฟิวนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงนิวเดลีและก็เมืองหลวงตามจุดต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นจุดแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า พร้อมกับการฉีดวัคซีนแต่อินเดียปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขามีชนชั้นเพราะการที่เขามีชนชั้นก็เลยส่งผลทำให้การดูแลของคนชั้นจันทานเนี่ยนะครับก็จะเป็นชนชั้นต่ำเนี่ยก็จะดูแลลำบากอินเดียก็เลยเป็นศูนย์กลางตอนนี้ก็ การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ไปทั่วนะครับภาพต่างๆที่ถูกนำมาเผยแพร่ในอินเดียทำให้ตอนนี้คนก็หวาดกลัวฮะเรื่องของอินเดียสายพันธุ์ใหม่เนี่ย นะครับที่เกิดการแพร่ระบาดทำให้ประเทศต่างๆปฏิเสธการรับประชาชนเดินทางเข้าอินเดียแต่ไทยจะรับคนไทยจำนวนหนึ่งฮะ กลับมาจากอินเดียและก็จะเข้าศูนย์กักโรคนะครับแล้วก็มีศพของคนไทยที่เสียชีวิตในอินเดียด้วย จะนำมานะครับทำพิธีในประเทศไทยนะครับคงเป็นมาตรการที่รัฐบาลไทยกำลังช่วยเหลือขณะนี้ โดยภาพรวมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้นไหมดีขึ้นได้สองลักษณะนะครับทั้งการฉีดวัคซีนและก็ใช้หลักการบริหารนะครับเยียวยาฟื้นฟูนะครับแล้วก็ป้องปรามยังคงเป็นปัจจัยหลักที่ทั่วโลกใช้หลักนี้ซึ่งเป็นหลักของประเทศไทยในการบริหารจัดการประเทศ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
กอดใดใด ที่ใจเคยอุ่น แก้มละมุน ที่เราเคยหอมชื่นต้องห่างพลัน ทั้งยังรักกัน สุดฝืน รักกายเรากล้ำกลืนได้เพียงยืนกอดสายลม ปกป้องเธอ ด้วยความไกล ห่าง ห่างกายกัน ป้องกันวันคืน คม อยู่กับเย้า บ้านเราคุ้มภัย เหมาะสม กอดกายกับสายลมให้ลมพัดใจไปกอดเธอ
อีกไม่นานเท่าใดอ้อมกอดนี้ จะคืนกลับ กลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกันเพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย
เหนื่อยแค่ไหนหัวใจไม่หวั่น ด้วยแรงควันที่เธอมอบด้วยใจ เสียงก็รู้สู้เพื่อทุกคนปลอดภัย ขอบคุณทุกหัวใจแม้ เราจะไกลเกินกอดกาย
อีกไม่นานเท่าใด อ้อมกอดนี้ จะคืนกลับ กลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกันเพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย อีกไม่นานเท่าใด อ้อมกอดนี้ จะคืนกลับ กลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกันเพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย ก้าวเดินไปด้วยกันจนถึงวันเรานั้นได้กอดกัน